พุทธคยาก็คือคำเรียกของกลุ่มพุทธศาสนา เอ่อ เป็นพุทธสถานสำคัญในอำเภอคยา รัฐพิหาร ประเทศอินเดียนะคะ ซึ่งเป็นพุทธสถานที่มีความสำคัญที่สุด เป็นสถานที่ตั้งของสถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาละนะ เราก็มาถึงวัดไทยพุทธคยานะคะ คืนนี้ เอ่อ การมาครั้งนี้เราก็จะมาพักที่วัดไทยพุทธคยาค่ะ เราก็ไม่ให้เสียเวลากันเลย พอเราเช็คอินเรียบร้อย เราก็ไปที่พระศรีมหาโพธิ์นะคะ ผู้คนเยอะแยะไปหมดเลย ผู้คนที่นับถือศาสนาพุทธคาดว่าจะเป็นทั่วโลกนะคะ ที่จะเดินทางมาที่นี่ ก่อนอื่นเรามาถึงเนี่ยก็จะเห็นเป็นเสาปูน เราก็มาขอบารมี ขอพลังที่เบื้องหน้าก่อน แล้วเราก็ไปเข้าคิวเข้าแถวกันไปไหว้พระพุทธเมตตากันนะคะ ผู้คนมากมาย ที่เราไปเนี่ยเราใช้เวลาไม่นานเลย สักประมาณสิบนาที เราก็เข้าไปถึงข้างใน ข้างในนี่เราเราก็จะเห็นเป็นพระสงฆ์นะคะ ท่านก็จะเปลี่ยนเครื่องทรง เปลี่ยน เอ่อ เป็นผ้าคลุมพระพุทธเมตตา สวยงาม บางคนก็นำมาจากประเทศของตัวเอง แต่ว่าเท่าที่เห็นเนี่ย ด้านหน้าของวัดก็จะมี มีขาย เอ่อ เป็นผ้าสวยๆมากมายเลย ก็แล้วแต่จะต่อรองราคากันเราเข้าไป เราก็จะไม่ลืมที่เราควรจะสวดอิติปิโส สวดระลึกถึงพระคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ผู้คนมากมายก็จริงอ่ะ แต่ว่าจิตใจของเราเนี่ยเราสามารถที่จะสงบจิตสงบใจ เมื่อเราไปอยู่ต่อหน้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จิตของเราสงบ สงบโดยไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึง ถึงได้สงบแบบนี้ อาจจะเป็นเพราะบารมีของท่านที่เมตตา ให้พวกเรามีจิตถึงท่านโดยตรงนะคะ เราใช้เวลาอยู่ที่หน้าพระพุทธเมตตาได้สักพักหนึ่งเราก็ออกมา มาทำสมาธิด้านนอก ด้านนอกเนี่ยเป็น เอ่อ บริเวณด้านนอกจะเป็นองค์พระศรีมหาโพธิ์นะคะ คนมากมายจริงๆ ทั้งๆที่ไม่ใช่วันเสาร์หรืออาทิตย์นะ เป็นวันธรรมดาที่เรามาถึง ทุกคนพร้อม เอ่อ พระพุทธ เอ่อ พุทธศาสนิกชนก็ พร้อมใจกันที่จะมานั่งสมาธิ อยู่ให้ใกล้พระพุทธองค์มากที่สุด ด้านข้างเนี่ยจะเป็น เอ่อ ดูแล้ว เหมือน เหมือนเสมาของประเทศไทย ผู้คนที่มาเนี่ย ก็ มักจะเอาหน้าผากนะคะ จดไปที่ ที่เสมาที่หินนั้น แล้วก็ขอบารมีขอพร พระพุทธองค์ สิ่งที่เรา ควรจะทำนะ เราก็ควรจะสวด บทธรรมจักร บทธรรมจักรเนี่ยนอกจากจะเป็นของ เอ่อ ของ ของเรา เราก็จะเอาบทสวดของไทยมา แต่ว่าชนชาติอื่นๆ ประเทศอื่นๆ เขาก็จะมีบทสวดของเขาที่นำมาเหมือนกัน มีมากมายหลาย เอ่อ หลายประเทศมากนะคะ เราก็จะเห็นว่าทุกคนต้องการที่จะใกล้ชิดพระองค์มากที่สุดเลย ทุกคนน้อมใจที่จะเข้าถึงพระพุทธองค์ ระหว่างที่เรา เอ่อ นั่งสมาธินั้นก็ ก็จะมี เอ่อ พระพุทธศาส เอ่อ มีศาสน ศาสนิกชนของประเทศต่างๆเนี่ย ที่บางครั้งเขาก็อาจจะเปิดเครื่องขยายเสียงให้ได้ยินทั่วกัน แต่ เสียงเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะ เอ่อ ทำลายความสงบ ความ ตั้งใจของเราที่เราจะ ถวายลมหายใจแด่พระพุทธองค์นะคะ ด้วยแรงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั่วโลกเลยที่นำพาเรามาที่แห่งนี้ ที่พุทธคยานะคะ แล้วเราก็หวังใจไว้ว่า ความศรัทธาความมุ่งมั่นของเราเนี่ย จะทำให้เรา กลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง พุทธคยา